ใดๆทั้งสิ้น แต่วันจะเอามาลองทำค่ะทุกคน แล้วพอมันได้ผลจริงๆน่ะ ขออนุญาตอมลูกอมด้วย สบายดีสวรรค์ชาแนล ถ้ามันได้ผลจริงๆ วันถึงจะทำคลิปสอนให้ทุกคนทำตาม ตอนนี้วันขอเล่าว่าวันแชร์ประสบการณ์ และเรื่องที่หนึ่งที่วันแชร์ไปแล้วก็คือเพจวันน่ะเปิดสร้างรายได้แล้วในการ ตั้งหน้าตั้งตาทำและจริงจังมาก ใครอยากสร้างเพจแล้วเปิดสร้างรายได้ภายใน 3 อาทิตย์เหมือนวันนะคะ วันจะออกตัวก่อนว่าเพจของวันทำมานานแล้วค่ะทุกคน วันเปิดเพจตั้งแต่ปี 2018 เรียกว่า 5 ปีที่ผ่านมา แต่วันไม่เคยจริงจังเรื่องการสร้างรายได้เลย วันเพิ่งมาจริงจังแค่ 3 อาทิตย์ แล้ววันรู้ว่ามันทำยังไงถึงจะได้นะคะ ใครอยากเปิดเพจแล้วสร้างรายได้ภายใน 3 อาทิตย์ ทักวันมาเลยนะคะ ให้ทำตามวันนะคะ การสร้างรายได้จากเพจมันมี 5 ทาง โอ้ยมันมีเยอะมากทุกคน เพจสร้างรายได้จากอะไรบ้าง 1. รายได้จากคลิปปกติ โฆษณาเข้าคลิปปกติ 2. เรียวคลิปเข้าโฆษณาเข้าเรียวคลิป 3. สตอรี่โฆษณาเข้าสตอรี่ 4. โพสต์โฆษณาเข้าโพสต์ และ 5. <coughs> ดาวหรือของขวัญที่มีคนส่งให้เรา 5 ทางทุกคน และการสร้างเพจอ่ะมันเป็นวัตถุประสงค์ในการต่อยอดธุรกิจในอนาคต นั่นก็คือเมื่อวานวันได้เข้าไปดูนิดนึง แต่วันจะบอกออกตัวจริงๆนะคะ ว่าวันยังไม่มีความรู้มากพอ หลังบ้าน Facebook อ่ะมันมีช่องทางให้เราเปิดร้านทำการค้าได้ด้วย คือเขาทำการค้ามานานแล้วแหละ พวกแม่ค้าออนไลน์ที่เขาไลฟ์สดขายใน Facebook นะคะ เขาทำมานานแล้วทุกคน แต่วันน่ะไม่เคยมีความรู้นะคะ พอวันเข้าไปเนี่ยวันก็เห็นว่ามันมีช่องทางที่เราจะต่อยอดทำธุรกิจได้ด้วย เหมือน Facebook น่ะเป็นหน้าร้านของเราเลยนะคะ นั่นคือต่อยอดในอนาคต แต่วันไม่จริงจังและก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต่อยอดค้าขายในอนาคต แต่สิ่งที่วันจะทำแน่นอนก็คือ หารายได้จากการโฆษณา หารายได้จากดาวและสติกเกอร์ที่ทุกคนจะส่งให้ใน Facebook ในอนาคต สิ่งที่วันทำอันดับแรกและผ่านไปแล้ว นั่นก็คือการสร้างรายได้จากคลิป นะคะ โดยวันใช้คลิปจากช่อง YouTube มาตัดต่อใหม่เป็นแนวตั้ง เพราะว่าคลิปในเพจมันเป็นแนวคลิปใน YouTube เป็นแนวนอน ป้าสุสมัคร Facebook แล้ว แต่ระบบบอกป้าสุว่าคุณไม่น่าไว้ใจงงอ่ะ มันสมัครไม่ได้ ไม่จริงอ่ะป้าสุ ตั้งสติ ตั้งสติ นิ่งๆ นิ่งๆ นะคะ คนเราเวลาจะทำอะไร วันขอพูดให้ทุกคนฟังเป็นบทเรียนในการแชร์ประสบการณ์ การใช้ชีวิตของวันนะคะ วันเป็นคนที่ชอบเรียนรู้จากประสบการณ์ อะไรก็ตามที่เราทำมันด้วยความมั่นใจ เชื่อใจมัน มั่นใจมัน เราจะมีพลังบวกค่ะ เราเรียกว่ามีความคิดเป็น positive เหมือนตอนนี้ใครฟังวันอยู่เรายังไม่เคยเปิดเพจเลย อันดับหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือ อย่าเพิ่งกลัวการเริ่มต้นใดๆทั้งสิ้น อะไรก็ตามที่เรายังไม่เคยทำ เราอย่า กลัวก่อนใดๆทั้งสิ้น อย่าไปฟังแง่ลบของคนที่พูดลบๆ ฟังนะคะป้าสุ เราจะเกิดความกังวลใจ เรายังไม่ได้ทำเลย แต่เราเคยได้ยินว่าถ้าเรามี Facebook เราจะถูกสแกมเมอร์มาแฮ็กข้อมูล อ๋อ มันจะมีหนุ่มฝรั่งมาจีบเราแบบหลอกให้เราหลงรักเราโอนเงินให้ มันจะถูกแฮกเกอร์มาแฮ็กข้อมูลในธนาคารเรา แล้วส่งข้อความไปหาเพื่อนเรา แล้วก็จะ อะไรนะ เพื่อนเราก็จะคิดว่าเรายืมเงินแล้วก็จะโอนเงินมา อย่าไปฟังอะไรลบๆ มันมีจริงไหม มีจริงค่ะ แต่เวลาเราจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม ให้เราคิดแบบ positive ฉันมาฟังวันนี้เรื่องการเปิดเพจสร้างรายได้ ฉันอยากมีรายได้ ฉันจะมีรายได้เพิ่ม โอ้ มันสนุกจริงๆ ทุกคน เวลาวันทำอะไรแล้ววันสนุก ทุกคนจะเห็นสีหน้าและน้ำเสียงของวัน วันไม่ได้เสแสร้ง วันไม่ได้ทำละคร วันทำแล้วมันสนุก วันจะมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยความสนุก และทุกคนเห็นไหมคะ ไม่ว่าวันจะทำอะไรก็ตาม วันประสบความสำเร็จหมดเลย วันขอพูดว่ามันประสบความสำเร็จหมดเลย เพราะอะไร วันมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ และวันสนุกกับมัน ตอนแรกวันก็ทำแบบไม่คิดอะไรค่ะทุกคน คนนั้นเขาได้รายได้ ฉันต้องได้ วันคิดแค่นี้ค่ะ คนนั้นเขาทำได้ ฉันต้องได้ และวันจะหาข้อดีของตัวเองเสมอค่ะ ว่าตัวเราเองมีอะไรดี และวันบอกทุกคนเลยว่าสิ่งที่วันมีดี ไม่ได้บอกว่าวันดีกว่า